สวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษา ในวันนี้เรายังอยู่ในห้องเรียนของการทำขนมปังอยู่นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนทำขนมปังเนยสดกันนะคะ ขนมปังเนยสดอัตราส่วนนะคะ และส่วนผสมต่างๆ ครูจะลงให้ ใน ไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันก่อนนะคะ ส่วนผสม จะมีแป้งขนมปัง แป้งเค้ก น้ำตาลทราย ยีสต์ นมผง เกลือ ไข่ไก่ นมสดรสจืด เนยเค็ม วานิลาผง วิธีทำอันแรกเราจะเตรียมส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนนะคะ ก็จะมีนมสดรสจืดแล้วก็ไข่ค่ะ เราจะ ผสม นมกับไข่เข้าด้วยกันก่อนนะคะ คนให้ไข่กับนม เข้ากันก่อนนะคะ แต่ลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมของไข่กับนมไว้แล้วนะคะ เราจะมา เตรียมของแห้งกันค่ะ ของแห้งก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ เราจะใส่ลงในโถตีเลยค่ะ แป้งขนมปังนะคะ จะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้นะคะ แป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นมผง เกลือค่ะ ยีสต์นะคะ ในการใส่เกลือกับยีสต์เราไม่ควรใส่เกลือกับยีสต์นะคะ ให้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเกลือเขาจะขัดขวางการทำงานของยีสต์ควรจะใส่คนละฝั่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ วานิลาผงลงไปค่ะ เมื่อส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมนะคะ ที่เป็นของเหลวก็คือนมกับไข่ที่เราคนเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะนำส่วนผสมไปตีค่ะ เราจะใช้หัวตีรูปตะขอนะคะ ตีให้ส่วนผสมพอเข้ากันค่ะ ตอนนี้เราตีแป้งนะคะ หรือโดของเรา ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่เนยสดลงไปค่ะ ตอนนี้ก้อนโดของเราก็เนียนได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะของโดนะคะ จะต้องเป็นฟิล์มแบบนี้นะคะ เป็นฟิล์มบางๆ สามารถยืดได้แบบนี้นะคะ และแป้งก็จะเนียน ยืดได้อย่างนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ขาดค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาหมักแป้งหรือก้อนโดของเรา ให้ขึ้นอีก2เท่านะ ตอนนี้ ก้อนโดของเราก็ขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาเพื่อ ไล่อากาศออก จากนั้นเราจะตัดแป้งออกเป็นก้อนนะคะ ก้อนละ40กรัมค่ะ เมื่อเราแบ่งแป้งออกเป็นก้อนละ 40 กรัมแล้วนะคะ เราจะนำ แป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ โดยทำมือเป็นรูปตัว C นะคะ ให้หน้า ก้อนโดมีลักษณะเนียนอย่างนี้ค่ะ เมื่อเราคลึงก้อน โด เป็นก้อนเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของไส้ วันนี้เราจะทำไส้ ลูกเกดนะคะ ลูกเกดเราจะต้องเตรียม โดยการ เอาลูกเกดไปแช่น้ำไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วมาซับน้ำให้แห้งนะคะ แล้วนำมาเป็นไส้ จาก ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการ ใส่ไส้ ลูกเกดนะคะ เราจะนำแป้งที่เราคลึงเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ มาแผ่บางๆนะคะ เราจะนำลูกเกดนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ 15-20 นาทีแล้วซับให้แห้งนะคะนำมาวางตรงกลาง แล้ว ห่อแป้งนะคะ ลักษณะเหมือนกับที่เราทำซาลาเปาค่ะ ขยุ้มแป้ง แล้วนำมาวางบน ถ้วยกระดาษนะคะ ที่รองด้วย พิมพ์อลูมิเนียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราใส่ไส้ ลูกเกดครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักแป้งต่ออีกนะคะ ให้เขาขึ้นอีก2เท่า นะคะ แป้งที่เราพักเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น2เท่าแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ขนมเข้าเตานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาเข้าอบ เราจะต้อง ทาส่วนของไข่แดงซะก่อนนะคะ ส่วนของไข่แดงนะคะ วันนี้ ส่วนผสมจะมีไข่แดง1ฟอง แล้วก็นมสดอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะนำส่วนนี้ไปทาหน้า นะคะ ด้านบนให้ทั่ว เมื่อเราทาส่วนของไข่แดงแล้วนะคะ เราจะต้องนำเข้าเตาอบทันทีนะคะ ไม่ควรทาทิ้งเอาไว้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำ ขนมเราเข้าเตาอบนะคะ เราจะเอาขนมเข้าเตานะคะ ใช้ไฟ 180 องศาไฟบนล่างนะคะ อบประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ขนมที่เราอบในเตาตอนนี้นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมออกมานะคะ เพื่อให้หน้าขนมของเรามีความมันนะคะ เราจะทาด้านบนด้วย นมสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาบางๆให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำขนมของเรามาพักให้เย็นบนตะแกรงค่ะ ขนมปังเนยสด ตอนนี้ขนมปังเนยสดไส้ลูกเกดของเราก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อด้านในกันนะคะว่าเส้นใยของขนมก็จะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวดูด้านบนก่อนเนาะ ด้านบนเห็นไหมคะ จะมีความนิ่มมากนะคะ ดูด้านในนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขนมปังเนยสดไส้ลูกเกดของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ